เฮ็ดลงน้ำเด้อ บ่นะ โอ้ย เหี่ยทางนี้ก็เหี่ย บ่นะ เก็บเอานำแน่พุ่น รอข้างๆ มัน บ่นะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย
โอ้ย
<laughs> กัด เอา กัดส่ำใด เอา
ว้าว
บ่ได้ เออ เอา เดี๋ยวเอาไปก้อย เดี๋ยวเอาไปก้อย โอ้ ใส่พริกสด ใส่หอมแดง
หัวฉิงไค
ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้นำติ
แม่น
ทดใส่หลายปานนั้นติ หอมแดง
เอา มันจั่งเข้ากะดัน ซ้ำกะดันเนาะ
อันนี้สูตร
เออ สมุนไพร
แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อ ผู้ใดมักสมุนไพรหน่อย สมุนไพรหลาย
เออ สมุนไพรพื้นบ้านเฮา
ถ้ายายอยู่นี่สิยกเป็นกอพุ้นล่ะ สมุนไพร
<laughs>
โอ้ คืออันนั้นก็เทใส่เลย
เทใส่ เทใส่แล้วเอาชูรสใส่
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
โอ้ ใส่น้ำปลาร้านำ
แม่น
ปรุงรส ข้าวคั่วใส่บ่ ข้าวคั่ว
ใส่
พริกแห้งนี่ใส่บ่ พริกแห้ง
บ่ บ่ใส่ ใส่พริกสดพอแล้ว
เออ ใส่ดู เป็นตานั่นบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บตัวนี้ไหม
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน ต้นหอม
โอ้ ต้นหอมใส่นำ
ใส่ นี่ สะระแหน่โรย
โอ้โห เออ เดี๋ยว ว้า เป็นตาแซ่บแท้
ชิมมันก่อนเด้อ
น้ำลายไหลแล้ว <laughs> ซิมคำใหญ่เลยไหมล่ะ
แซ่บ แซ่บ